อนุสรณ์ดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี
กองทัพพระเจ้าไก่ มาทั้งด่านแม่ลาย ยกมาเป็นกอง เคลื่อนเข้ามาก่อนทัพอื่น โดยตั้งค่ายรออยู่ที่ตำบลกระพังหลวงแขวงเมืองสุพรรณบุรี สมเด็จพระนเรศวรเข้ามาสมทบ พระองค์จึงทรงยกทัพ มาตั้งค่ายหลวงที่หนองสาหร่ายเมืองสุพรรณบุรี ใกล้ที่ตั้งทัพของพระมหาอุปราชา ซึ่งมีจะถอยทัพ
เดินดูทำเป็นธรรมชาติ
คนนั่งหลังช้าง ช้างวิ่งไปวิ่งมาไม่หล่นหลังช้างเหรอ
พระองค์กรประชาธรรม ประดิษฐานไว้เบื้องหน้า
ที่จังหวัดสุพรรณบุรี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อนุสาวรีย์
เสด็จทอดพระเนตรเจดีย์โบราณ